อืม
ที่ผ่านมาออกแต่ละดอกเนาะ
ครับ แต่ปลาดึงเนาะ
กำลังพอสิงะเนาะ
ครับ
มาวันนึงเตะเอา เหยียบเอาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่าฮักและคือเติงหาทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
วันนี้เข้าป่าเข้าดอยเก่าครับ
มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะมาเลาะเมืองเห็ดก่อแดง
ครับ
เห็ดดินเห็ดหยัง
ครับผม
คือเก่า
เฮ็ดทั่วไปเนาะครับผม
จ้า ไปหลุดไปชมในซาวแนบบ่ใส่
ครับวันนี้จะมานก็เนาะครับผม
สิมานเนาะ พิกัด
ป่าแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่เก่าที่เดิมครับผม
จ้า
อ่า น้องหมานน้องหมาน
เข้ามาก็มาแล้ว
ครับ หมาก็แดงก่อนเนาะ
โอ้ยจูงงาม
อืม ครับ
ๆงานมันหวาน
อืม ดอกครับอืม
ดอกเดียวเหรอ
บานกำลังงามๆเลย
กำลังบานใหม่ๆ
ครับ หนึ่งดอกครับ โอ
งามเลย
้
งามค่ะ
ขอถ่ายรูปเป็นครับเนาะ เป็นที่ระลึกในปลายปี
โอ้ยล่มจอม
ครับ แต่ว่าเขามานี่มันเนาะ
จ้า
ดอกนึงครับ โอ้นี่ครับ
โอ้ย ยังมีดอกงามๆให้เก็บเนาะ
ครับ
กำลังออกเลยก็เรื่อง
อืม
แต่ละดอกเนาะจ้ะ
ครับ นี่ครับ บานงามอยู่นี่ อืม งามขนาด
กำลังเป็นจุ่ม
อืมตูมกำลังงามๆเลย โอ้
ทุกเทื่อเก็บดอกหน่อยเนาะ
ครับ
มีดอกใหญ่ จ้ะ
อืมครับ
อ่าจุ่มใหญ่ค่ะจ้ะมึง
โอ้ ขนาด
กำปั้นหนึ่งเลย
อืมบานครับ บานบานบาน
หมู่บ้านกระซองอยู่ด้วยจ้ะบ่บ่เห็นเนาะ
อืม โดนแดดบ่
หมู่บ้านจะเหงอมึงอยู่ว่าคือมันบ่ออกว่ะโฮมนี่
แดดตอนเช้า อืมครับ สองสามดอกเนาะ
ดูตัวขาวหมดเนาะ
ครับ อืม
จุ่มหนึ่ง
จุดเหมาะครับ ครับ ดอกครับ
เฮ็ดหาด โอ้ยดอกหน่อย บ่ใหญ่เฮ้ย
จีเนาะ
สาม สี่ ห้า หกดอก
อืมดอก
เจ็ดดอก หมดแล้วเนาะบ่ใครออกต่อแล้วเฮ้ย
ครับ
เอาได้บ่ เอามาเอามา นี่จ้ะ
เอ๊ะ
นี่บ่
ครับ
เก็บมาบุกเข้าไปเลย มาก็คือมา
สามสี่ดอก แดงจี ครับ แดงปลาดุม
กำลังพอสิงะเนาะ
ครับ โอ
โอ้ย
้ปวกกิน
ปวกกิน
เปล่า
<laughs> นี่เอาทางนี้ก็ได้
นี่แน่นอน งาม
นี่ นั่นนั่น
จิมุจิมิ
เดือแต่หัวล่ะ
ปวกกินเนาะ
บ่ใช่เอาตะกร้าผ้าเพชร อ๋อ
อืม
นั่นได
ดอกอืมครับ โอ้
กำลังนั่ง
ครับ อืม
ดอกหน่อย
ครับ
สองจุ่มงามๆ
ครับ
เกือบแม่นบ่ย่างขามาหนึ่งเตะเอา เหยียบเอาเนี่ย
ครับ จี จีครับ อืม
ยาวไปเลยเลยบ่ใส่พูน
ครับ ออกใกล้กันเนาะ ไกลๆปุ่นครับ
เป็นดอกเป็นดอกไว้
ครับ
ห่างกันค่ะอู้ยได้สามก่อนด้วยพุ่นน่ะ
อืม โอ้ สามดอก
ดอกที่สี่บ่ทันใหญ่
เว้นระยะห่างกันเนาะ
<laughs> คุณน่ะสามดอก อู้
อืมโอ้ แดงแล้วเอาเลย
แมงสิครบ ใหญ่บ่ทันแมงเนาะ
ครับ
ให้คุณเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับ
อู้พูพูพูไต่ไต่ไต่
สองเม็ดนี้เอาไว้ก่อน ไหนกันครับอู้นี่ครับ ออกได้อยู่ได้อยู่
<laughs> บ่ใหญ่กันเลยเพีย
อืม
อืม
อืม อืมสี่ดอกห้าดอกครับ
อู้ยเป็นจุ่มเลยจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ ครับ
โอ้ตำเฮียเออตำเฮีย ตำลม
ครับ
ไงประท่านกันเนาะ
ครับ
ขี่กันนะ
น้องคนนี้ครับน้อง
นิดหน่อยนิดหน่อยนี่ แมงมันจะกินหมด เรียงกันขึ้นมา
อืมครับ
โฮมนี่ออกหลายแล้วจ้ะ
ครับ
มึงกระตายไม่ได้จู้
ครับ
โฮมนี่บ้านเนี่ยก็มีเนาะ
บานงามอยู่ ครับนี่ดอกหนึ่งนะอืม แอะแอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
มันเขาเห็นอยู่ใส่นี่ โอ้นั่นตั้มเอา
โอ้ น้อย ไว้ไหนมันปกครับ ครับ
ยิ่งถ้าเอาขึ้นมาเลย โฮมนี่บ่ออกได้เนาะว่าหันเนาะ
ดอกนี่ครับ
อืม ปุ่นดอกนึงได้มั้ง
ได้ก็
มันเหี่ยวเหรอจ้ะ
เหี่ยวแล้วเนาะ
ซ้ำน้ำบ่
อืม
ออกสั้นขึ้นมาฮะ
อืม
ที่ผ่านมาออกแต่ละดอกเนาะ
ครับ
สองดอกนี่รอบนี้ออกหลายแล้วจ้ะ
ครับสองดอก
อ่าแบบนี้ทางต่อใหม่ก็ออกหลายยังโฮมเดียวกันอยู่ด้วยกัน
ครับ อืม
เมื่อวานเขาอีกปลาเนาะมื้อนี้มาอีกปลา เวียนกันไป
โอ้มันบานครับ สีก็มีเนี่ย
โอ้ พุ่มพุ่มพุ่ม
บานแล้วเนาะเอาละไปเป็นเชือกครับ
ใบเนี่ยจักดอกเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ใบเพิ่นเถาจักดอกหนึ่ง
อืม ครับมันน้อย อืม
อ่าทมนี่ก็ออกหลาย
มุมิ
จุ่ม จุมุติมิทั้งนั้นเลย มีดอกบ้านนะจ๊ะ จุ่ม
ครับ
ดอกนึงดอกนึง
อืม
แอบ
แอบแอบ สองดอก
ติมิติมิดีค่ะ
อืม อืม ทำกันชัดๆ อืมครับ
โอ
อืม้
ยจูงงามค่ะ
อืม อืมกี่ดอกบ้างเดี๋ยว สี่พี่น้อง
สีพี่น้อง จุ่มกันออกหักก็ดีเนาะไอ้เนาะ เฮ็ดหาจ้าบัดนี้
เข้าหมด
โอ้บังก่อหมูนี่
อืม
บ้านแล้วเนาะ
ครับ
แต่
ได้อยู่ครับ
หนึ่งแสบ
บ้านน้ำ
จ้า มื้อนั้นย่างหาจะว่าบ่ ว่าเห็น เราจะเอาไปผัดพริกแกงกิน มันเผาก็บ่เอาเนาะ
ครับ
โอ้ย สั่นๆเลยจ้ะ พอออกก็ออกเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ครับ
เฮ็ดหากำลังออกได้บ่จักมือเนาะ เฮาหมด เพราะว่ามันถือฝนนะจ๊ะ เรานำหาบ่พอ อุ้ยหมู่นี่บ่เคยเก็บได้เนาะคนหินนี่เนาะ
ขึ้นได้ไหม ได้ของ อืม
ดอกงามเลยจ้ะ ถึงสิบ้านก็เฮาก็คัดเอาแต่งามมันเนาะ
ครับ
อืมทองแดง อืมกำลังพอดีงามเนาะ อืมจ้ะ นี่ไม่ได้ละ
ได้ละเท่าเนาะ อืม
พุ่นพุ่น
ครับ
เกิด
อืม
กำลังออกนะพี่น้อง
ครับ
อืมจ้ะ อันนี้กำลังแต่เป็นตุ่มหน่อย กำลังแต่สิออก
ที ก่อแดง
อ๋ออีกดอกนึงจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
อืมครับ
มือนี้ดอกหน่อยหลายเนาะเก็บมาทุกมือก็จะดอกหน่อยจ้ะ
ครับ
นี่พอสิบานนะเนาะ
ครับ
บานแล้ว บานมากเลยจ้ะ
ครับ
ฝนห้องกึ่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 งแล้วท่านนี่แดดอยู่เนาะ ได้เวลาเพิ่น บ่ายละ
มักจะตกช่วงบ่ายเนาะ
เที่ยงเองเนาะฝนสิมาช่วงบ่ายจ้ะ
เนาะ
ผมเดียวกันเลย วันบ่าวใช้มากก็ได้เป็นเกือบสิบดอกเนาะผมนี้เนาะ
ครับ การยังครับ <laughs> เตียวขึ้นไปครับเนาะ
ลงมากับสั้นๆเนาะ
ครับ
ผมข้างล่างหุ่นนั่นเลยค่ะ
ครับ
เห็นเห็ด ป้านเห็ดหาดจะเก็บไปนำเลยจ้ะ
ครับ
บางหม่องกำลังเป็นจุ่มเนาะบางหม่องก็ออกจนเฒ่าแล้วก็มีจ้ะ อืมโอ้
จีครับครับ
จีหน่อยก็มี
มันเป็นยางเขาแยกสีถุงเนาะ
จ้ะ สองดอก
อุ้ยเหมาะเนาะ
เลิศ
โอ้โอ้
<laughs> อยู่ใต้ใบตอง
ปืนใหม่ๆดอกกระเหมาะเนาะ
เขาว่าย่ำแบบอันนี้ก็แซ่บด้วยจ้ะย่ำแบบไทยใหญ่ย่ำเนาะ ปลานี่จะได้เฮ็ดน้ำหมอยบ่ออกเนาะบ่ใช่ อ๋อจะเฮ็ดหาด
มันจะเฮ็ดหาดเฮ็ดฟัน
จ้ะ ทางนี้ดอกงามเนาะ อีหลีอยู่ใบใหม่ มีแต่ดอกใหญ่ๆท่านนี่
ครับ อืม บานได้หมดครับ
ตลาดเขาขายแพงคักเด้อจ้ะนี่
ครับ
จานละห้าสิบบาทมีสิบ สิได้แรงเก็บแต่เฮ็ดอันนี้แล้วปลานี่มีแต่เฮ็ดอันนี้ ย่างหาเลาะมือเนาะ เอาอันนี้
เอา
ดอกอวบดีขนาด
ครับ
โอ้ยเป็นแถว โอ้ยดอกใหญ่หนึ่งโอ้ยจะเนี่ย
ครับ
แม่งกิน
เจาะ
มันแข็งเนาะ ใครอยู่ห่มกอแดงหมดก็หาเฮ็ดได้เนาะ
ครับ
กอแดงท่านนี่ออกบ่หลายเนาะ
ผลงานของเราครับวันนี้
จ้า
มาถึงเห็ดหาด เห็ดก่อแดงครับ
เกือบสองตาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าได้จูมมันหน่อยนะจ๊ะเนาะ
ครับ
อันนี้หลายแต่ดอกจูมเนาะ จูมหน่อยหลายค่ะ
ครับ
กำลังออกใหม่เนาะ
ครับ จูมนิดหน่อย
มื้อนี้ซะเนี่ย
เหมาะครับ
รอรอบนอกกันนี่เนาะ
ครับ
จ้า
เห็ดหาดเห็ดบาน บานงามๆอยู่ครับ
ขัดเอาเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมาน
ครับผม
อีกมือหนึงอยู่
ครับ ครับวันนี้ก็ลาปีแล้วน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองกันนั่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเน้อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เก็บเห็ดนะเห็ดหาดย่างติดมือ